สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนเพื่อน ๆลดความพองแขนเสื้อแล้วก็ตัวกระโปรงชุดนี้นะคะ กระโปรงชุดนี้นะคะมีปัญหาแขนพองมากเกินไปนะคะ แล้วก็ตัวกระโปรงพองมากเกินไปนะคะ ลูกค้าต้องการให้ลดขนาดลงนะคะ เริ่มแรกเราจะเลาะแขนนะคะ แล้วก็เลาะตัวกระโปรงออกมาก่อนนะคะ
Ever knew. Don't you know you're the culprit? I could be a sad girl, come cry to you.
งานตัวนี้นะคะเป็นงานมีซับในนะคะ ราคาแก้เริ่มต้นได้ตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทไปจนถึงสองร้อยบาทได้เลยนะคะ อยู่ที่ความพอใจของช่างกับลูกค้าตกลงกันนะ
A hard pill to swallow. Polite till I have a reason why. Going for the kill till you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? Poor baby, poor baby. Use everything I gave you.
กุ้นปลายแขนนี่เราก็ล้อด้วยนะคะ เพราะว่าความกว้างของปลายแขนค่อนข้างเล็กนะคะ เหมือนแขนเสื้อเด็กเลยนะคะ เราก็จะทำการรูดใหม่ ให้แขนมันกว้างขึ้นนะคะ
Be a good girl, keep quiet for you.
แขนอีกข้างหนึ่งก็ล้อเหมือนกันนะคะ จากนั้นเรามาดูกันที่ตัวเสื้อนะคะ เราจะทำการวัดในลักษณะนี้นะคะ เนี่ยวัดเราจะใช้ออกมาประมาณครึ่งหนึ่งของชิ้นหลังอย่างนี้นะคะ เพื่อที่เราจะเอาไปตัดตัวกระโปรงนะคะ ตรงนี้ได้เท่าไหร่นะคะ เราก็จำไว้นะคะ แล้วเราก็จะเอามากะขนาด ตัวกระโปรงที่เราจะตัดทิ้งนะคะ
Going for the kill till you're left hollow. Is that a
ที่เราวัดได้ตะกี้นะคะ เราก็เอามา วัดออกมาให้มันได้เท่าที่เราวัดไว้นะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะที่เราจะตัดทิ้ง ตัวนี้เราจะตัดผ้าทิ้งค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ ชิ้นหน้าชิ้นหลังนะคะ เราวัดเท่ากัน
I might
ส่วนนี้นะคะคือผ้าที่เราจะตัดทิ้ง เราจะขีดไว้นะคะ
Till you're left hollow.
จากนั้นก็ทำการเย็บนะคะรอยที่เราขีด แต่เราจะยังไม่ตัดผ้าทิ้งนะคะ เราจะลองเย็บรูดดูก่อนนะคะ
Going for the kill till you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? Poor baby.
จากนั้นนะคะเราจะทำการเย็บรูดตัวกระโปรงนะคะ โดยที่เรายังไม่ตัดผ้าตะเข็บด้านข้างทิ้งนะคะ
Who loves you in another room?
ผ้าตัวนี้นะคะเป็นผ้าหนาเราเย็บรูดโดยการใช้เข็มหมุด ทิ่มเข้าไปในร่องตีนผีนะคะ
Don't tell me.
การรูดนะคะ ถ้ามันไม่ค่อยรูดเราก็เย็บหลายๆรอบนะคะ เดี๋ยวมันก็จะรูดจนมันได้ขนาดของ ตัวเสื้อเองนะคะ
Colder than I ever knew. Don't you know you're the culprit? I could be a sad girl, come cry to you.
พอเราเย็บรูดแล้วนะคะ เราก็เอา ตัวที่เราเย็บรูดนะมาลองวัดดูกับตัวเสื้อนะคะ ว่ามันจะเข้ากันได้ไหมนะคะ ถ้าเราวัดแล้วว่ามันพอดีกันนะคะ เราก็ทำการตัด ผ้าที่เราจะตัดทิ้งตัดออกได้เลยนะคะ
Till I have a reason why I'd going for the kill till you're left hollow. Is that a hard pill to swallow?
จากนั้นนะคะก็ทำการโค้งสามเส้น
Poor baby. Use everything I gave you. Squeeze it till it bleeds through.
เอากระโปรงรูดระบายนะคะ มาเย็บยึดตามตะเข็บก่อนที่เราจะ วิ่งยาวๆนะคะ ตะเข็บมันจะได้ตรงกัน
Good girl, keep quiet for you. But I might peel you back until I find what I need to take so you're Left hollow. Is that a hard pill to swallow? Put I till I have a reason why I'd going for the kill till you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? Poor baby, poor baby. Think I'll be a bad girl, have fun with you. Mm. I might peel you back until I find what I need to take till you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? But I, till I have a reason why I'd going for the kill till
ทำการโค้งสามเส้นนะคะ
Is that a hard pill to swallow? Poor baby.
เปลี่ยนตีนผีเป็นตีนผีข้างเดียวนะคะ จากนั้นเราก็ทำการใส่ซิปซ่อน
Who loves you in another room? Loves you better than I do. On second thought, don't tell me.
ทำการรูดซิปขึ้นฝั่งหนึ่งนะคะ จากนั้นกำหนดจุดตะเข็บ
Blue
ตรงเอวนะคะ
color of my bad mood,
จากนั้นก็เข้าซิปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
colder than I ever knew. Don't you know you're the culprit? I could be a sad girl, come cry to you. But I might peel you back until I find what I need to take so you're
จากนั้นก็พับตรงซับในนะคะลงมา แล้วก็เย็บปิดซิปได้เลย
Polite till I have a reason why I'd going for the kill till you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? Poor baby.
Poor baby. Use everything I gave you. Squeeze it till it bleeds through.
เราจะเย็บยังไม่สุดนะคะ ทำการรูดซิปขึ้นนะคะ แล้วก็เย็บส่วนที่เหลือ
I could be a good girl, keep quiet for you. But I might peel you back until I find what I need to take so you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? Put light till I have a reason why
ตรวจสอบดูความเรียบร้อย จากนั้นก็มาดูกันที่แขนเสื้อนะคะ
Is that a hard
แขนเสื้อนี้เราจะตัดผ้าทิ้งนะคะ ก็โดยการเก็บใต้ท้องแขน แต่ตัวนี้เราเก็บได้แค่ตรงรอยปักนะคะ เพราะว่าติดรอยปักเก็บเยอะไม่ได้
Think I'll be a bad girl, have fun with you. Mm. I might peel you back until
จากนั้นก็ทำการโค้งสามเส้นใต้ท้องแขน
what I need to take to
เราจะเอาแขนเสื้อนะคะ มาเย็บรูดระบายหัว
Is that a
เราจะเย็บมากน้อยแค่ไหนก็ดูที่วงแขนเดิมนะคะ ว่าประมาณไหนมันใช้ได้นะคะ อันนี้ไม่กำหนด
Reason why going for the kill till you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? Poor baby. Who loves you in another room? Loves you better than I do. On second thought, don't tell me. Blue
แขนอีกข้างหนึ่งเราก็ทำเหมือนกันนะคะ สองฝั่งต้องเท่ากันแบบนี้นะคะ
than I ever knew. Don't you know?
จากนั้นเราก็จะมากุ้นปลายแขนกันนะคะ หากึ่งกลางของผ้ากุ้นนะคะ แล้วเราก็ทำการเย็บกุ้นปลายแขน
Cry to you.
But I might
อันนี้แขนเราก็จะทำให้ดูข้างเดียวนะคะ เพราะว่าคลิปมันจะยาวเกินไปนะ
what I need to take so you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? Polite till I have a reason why I'd going for the kill till you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? Poor baby, poor baby. Use everything I gave you.
ทำการเข้าแขนนะคะ
Squeeze it till it bleeds through. Now I know what I gotta do. Mm. I could be a good girl, keep quiet for you. But I might peel you back until I find what I need to take so you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? Polite till I have a reason why I'd going for the kill till you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? Poor baby, poor baby. Think I'll be a bad girl, have fun with you. Mm. I might peel you back until I find what I need to take till you're left hollow. Is that a hard pill to swallow?
จากนั้นก็ทำการโค้งสามเส้นโดยรอบโค้งแขนนะคะ
I till I have a reason why I'd going for the kill till you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? Poor baby.
ก็ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
Who loves